เส้นแก้วพี่น้องจ้า อืม สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ่อกับเฮาสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมาเด้อพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินยำยำมาม่าเส้นแก้วนะคะอยากกินทั้งสองเส้นก็จัดทั้งสองเส้นเลยพี่น้องผู้หนึงมักมาม่าผู้หนึงมักเส้นแก้ว
กับบรรยากาศ ป่ายางพี่น้อง
ปลาอย่างปลาอย่างมื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้องค่ะ
เอาบรรยากาศ
แดดลมลมตกจัดเลยมื้อนี้
มาฝาก
นี่ใส่ละเส้นแก้วฮะ ม่วนม่วนเอาเด้อพี่น้อง มักมันกรุบกรุบดีค่ะเอา
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด
อืม แบบ อืม อืมพี่น้อง อร่อยมาก
ส่งคมขึมมาอยู่
เห็ด มักแห้งเด้อเห็ดอันนี้กินยามใดก็บ่ฮู้จักชื่อดอกพี่น้องจ๋าผู้ใดฮู้แนะนำบอกแหน่เด้อ เขาเอิ้นเห็ดอิหยังฮูหนูบ่
บ่แล้ว <laughs> เจ้าเกิดได้ จะเฮ็ดอีหยังดอกบ่รู้จัก
อืม กินให้ใส่แซ่บๆ อืม ใส่ทุกอย่างจ้ะ เทิงกุ้งเทิงหมึกเทิงลูกชิ้นเทิงตีนไก่
ลมเย็นๆเลย
ปลาหมึก อืม เส้นแก้วพี่น้องจ้า ผู้ใดมักคือกันมาเด้อจ้าคำนี้ อืม
เมียย่านคำกำลังอัน
อืม
ยางตัดกิ่งยางอยู่พี่น้อง กิ่งยางแม่อาทิตย์เดียวบักยาวหนึ่งแม่ <laughs> มุทนตัดเอาเลย กินอย่างน้อยพี่น้อง ต้นงานก็งามอยู่ ต้นบ่งามก็อยู่หั่นละ บ่ไปใส่มาใส่เนี่ย
หอมใหญ่หวาน เล็บมือนาง
ผู้ใดมีวิธีแนะนำให้ยางมันใหญ่ทันกันพี่น้องแนะนำมาหน่อยเด้อ <laughs> ผู้ใดมีสูตร ก็คืออยู่นี่ก็ เร่งเอาต้นที่มันใหญ่ว่าท่านหมู่นะใส่ปุ๋ย เดือนละเทื่อ
ถ้ากินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
เดินโดนได้กินแซ่บจ้ะล่ะ ยำ แซ่บบ่แบบบ่เว้านำไผเลยจ้ะ อืม
คือเก่าเด้อพี่น้องพี่น้องท่านใดที่เป็นสิวเป็นฝ้า เป็นกระ จุดด่างดำ ผิวดำผิวหมองคล้ำใส่ครีมตัวใดบ่หายพี่น้องลองเปิดใจครีมเฮาเบิ่งเด้อ ขนาดทดลองก็มีครับผม เริ่มต้น ชุดสามร้อยบาท โอนจัดส่งฟรีพี่น้อง ใส่ไปแล้วหนาหายแล้ว ผู้ใดออกแดดบ่อยแนะนำกันแดดนำพี่น้อง
อืม
นี่
แซ่บ ว้า
เข้าทาเนาะ
แซ่บบ่ เมียยำ
เครื่องแน่นๆ
<laughs> กินกันมาเบิ่งข้าง แซ่บหลาย
อืม อืม เอามือนะพักมือไป
เอาเลยเอาเลย ข้างนี้กิน กับอย่างเดียว อืม แซ่บ
อืมเลือมือนั่ง
เด้อ กรุบกรุบ
อืม เลือมือนั่งก็แทบละลายในปาก <laughs> ลวกโดนพ่นดิ แซ่บเนาะ
ครับ เอาเอาละเยี่ยมกินยังหมด
<laughs>
โอ้แซ่บพี่น้องจ้ามื้อนี้ เบิด
เอาบรรยากาศยามมื้อแลงมาฝากพี่ตอนนอนเนาะ
แม่นจ้ะบรรยากาศดีๆมื้อนี้ ย่านมื้อนี้จักสิฝนตกฟ้าฮ้องบ่บุพี่น้องจ้าวังเว้นนี่ก็ส่งคืมมาตอนนี้แจ้งแล้วพี่น้องใครอยู่แจ้งให้ ตอนถ่ายคลิปพอดีแห่งย่านฝนห้ำอยู่พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเนาะจ้าที่เขามาให้การติดตามรับชมกินบ่สุภาพจังไดเฮาสองคนก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้าฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจบ่ว่าสิเป็นทาง YouTube Facebook นะคะ ฝากพี่น้องคอมเมนต์ติชมในเด้อจ้าอยากให้ปรับปรุงพัฒนาหม่องใดอ่ะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคน
เสร็จแล้วก็ตัวลาพี่และน้องไปแล้วไว้พอกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ